สายลม พัด ผ่าน หนาว สถาน สวงเย็น จะมีใคร ไหน เป็น เช่น อก เรา
อย่าลืมครับพี่น้องอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับ ที่แพ็ค เมืองทองธานีครับพี่น้องมีโอกาส ไปเป็นกำลังใจกับศรรามนะครับและก็ชมคอนเสิร์ตของก๊อต นี่ครับงานนี้ลงทุนกันสิบกว่าล้านเลยครับพี่น้อง
หนาวลม ห่มผ้า หนาวฟ้า ผิงไฟ ถ้า หนาวรัก ต้องจากไกล ใจ อาวรณ์ ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด อยากจะพบยอดดวงใจ เอ่ย ไม่ยอดชู ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน จะกอดจูบให้ชื่นใจเอ่ย ดังใจหวัง
นี่ครับ ลงได้หลับ คนเดินในบ้านนี้ก็ใช้ได้แล้ว
ราชนี
ถือโอกาส
นี่ท่านเป็นใคร กล้าเข้ามาในตำหนัก ไม่กลัวตายหรือยังไง
ได้โปรดใจเย็นก่อนเถอะน้องหญิง โปรดอย่ามองพี่นี้เป็นคนร้าย พี่นี้เป็นราชโอรสต่างเมือง
เป็นราชโอรสต่างเมือง แล้วเข้ามาที่นี่หมายความว่ายังไง เราทั้งสองคนไม่เคยรู้จักกัน มาขึ้นหากันแบบนี้ ต้องมีความหมายใช่ไหม
พี่ได้พบน้องหญิง เมื่อครั้งที่น้องหญิงได้ไปมอบทาน ให้กับขอทาน พี่นี้ได้เฝ้าแต่แอบมองน้องหญิงอยู่ไกลๆ ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ เพียงแค่พี่ได้พบหน้าน้องหญิงครั้งแรก ก็ทำให้ใจของพี่ ตกหลุมรักน้องหญิง ครั้นที่พี่
บ้านเล่นใบแบน
จะไปเข้าเฝ้า ต่อพระบิดา และเร่งนำขันหมากเงินขันหมากทอง มาสู่ขอน้องหญิง พี่นี้เนี่ย ก็อดใจไม่ไหว ในค่ำคืนนี้ ด้วยความรักที่มันมีอยู่ในหัวใจ มันทำให้พี่ ต้องขี่เรือเหาะ มาจอดไว้อยู่ตรงที่หน้าต่าง
เรือเหาะ
เพื่อที่จะได้มาพบหน้าน้องหญิง เห็นไหม
มีเรือเหาะซะด้วย
อยากเหาะไหมล่ะ
พอแล้วล่ะ กลัวล่วง
ไม่ต้องกลัวหรอก พี่นี้เนี่ย จำเป็นที่จะต้องทำตามใจของพี่ เพื่อที่จะให้น้องหญิงได้รู้ ว่ามีพี่คนนี้ ที่หลงรักเจ้า แต่หากแม้ว่าการกระทำของพี่ในครั้งนี้ ทำให้น้องหญิง ไม่พอใจ พี่นี้ก็ต้องขอโทษ และพี่ชาย ก็จะไป
ช้าก่อนท่านราชโอรส จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ มาทั้งที จะให้เสียเที่ยวได้ยังไงล่ะ
ปิ่นเกล้า เห็นลายในความรัก
หล่อซะด้วย
คง สะใจนะ คืนนี้ แก้แค้นให้ถนัด กับรัชนี เธอคงไม่หนี แล้วนั้น ค่อยๆดมลูกจูบเรือนร่าง เริ่ม
เออเป็นเป็นไร
หอมจัด
แหมไม่น่าคบเลยนะอย่างเงี้ย
ค่อยๆรอมลูกจูบเรือนร่าง และเริ่ม จะ นา อ่อนแรง
เขาเขินนะ
ดูเธอไม่หวาดระแวง ท่าทาง เธอแกร่ง กา กัน
พ่อรูปงาม ร่างสง่า อย่ามัวอยู่ช้า เฉยชัย จะรอเวลา ช้าทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว จับได้นะอย่าบี้หัวนมเขาแล้วกัน
นี่จะบ้าหรือไงล่ะ
จักรบี้
แหมขัดจังหวะกำลังเคลิ้มเลย จะรอเวลา ช้าทำอะไร มาเถอะเป้าหมายมุ่งมั่น มานั่ง ตรงนี้ที่เตียงนอนเดี๋ยวจะสนองนำเสนอ
จะดีเหรอ
พิสูจน์ของจริง วันนี้ได้เจอ อย่ามัวแต่เซอ ยืนสั่น เฮ้ย
โอ๊ย
ตายแล้ว
ทำไม
เป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ตะคริวรับประทานเนี่ย
โอ้ ตกใจหมดคือตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นหรอก ให้นั่งบนนี้เลยเหรอจะดีเหรอ
นั่งตรงนี้สิจ๊ะ
มันจะดีนะ
มานั่งตรงนี้ที่เตียงนอนเดี๋ยวจะสนองนำเสนอ พิสูจน์ของจริง วันนี้ได้เจอ
จริงเหรอ
อย่ามัวแต่เซอ ยืนสั่น
เห็น น้องใจกล้า พูดจาไม่กลัว
กลัวท ทำไมล่ะ
จึงได้ เป็นผัว เมียกัน
เจ้าพี่
ฮะ
เป็นอะไรเพคะ
น้องหญิงเป็นอะไร
อ่ะหม่อมฉันจะเป็นอะไรที่ไหนล่ะ
ก็เป็นเมียพี่ไงใช่ไหม
<laughs> นี่เจ้าพี่ทำแบบนี้แล้ว
จ้า
เจ้าพี่ก็อย่าทิ้งหม่อมฉันนะรู้ไหม
จ้า พี่ไม่ทิ้งหรอกรัชนี ตอนนี้เราเป็นผัวเป็นเมียกัน พี่จะแนะนำให้เจ้าได้รู้จัก พี่นี้ให้นามว่าพระปิ่นแก้ว เป็นสายเลือดของพระบิดาปิ่นทองและก็หม่อมแม่ มณีรัตนา แห่งมิถิลานคร
มิถิลานคร
ใช่แล้ว
น้องเคยได้ยินแผ่นดินนี้เพคะ
เจ้าคงได้ยินแล้วใช่ไหม พี่น่ะ จะบอกให้เจ้าได้รู้ ว่าวันนี้เนี่ย พี่จำเป็นต้องขอตัว ไปเข้าเฝ้าต่อพระบิดาปิ่นทอง เพื่อที่จะได้นำขันหมากเงินขันหมากทอง มาสู่ขอน้องหญิงราชนีไง ดีหรือเปล่า
เจ้าพี่พูดจริงนะเพคะ
พี่พูดจริงจ้ะราชนี พี่เนี่ยจะไม่ทำให้เจ้าต้องเสียใจ แต่พี่อยากจะรู้ ว่าพี่น่ะ เป็นคนที่เจ้ารักจริงหรือเปล่า
จริงสิเพคะเจ้าพี่ หม่อมฉันคิดว่าเจ้าพี่ คงจะไม่ทำให้หม่อมฉันผิดหวัง ตั้งแต่ที่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันไม่เคยต้องมือชายใด มีเจ้าพี่เพียงคนแรกเท่านั้น เจ้าพี่ต้องรักหม่อมฉันเพียงแค่คนเดียวนะเพคะ
ได้สิราชนีพี่รับปากเจ้า แต่พี่ให้สัญญานะ ว่าภายในวันนี้ ก่อนยามสอง พี่ปิ่นแก้วจะมาพบน้องหญิงราชนีที่ตำหนัก อย่าลืมเปิดหน้าต่างรอพี่ไว้ พี่จะได้ขี่เรือเหาะมาพบเจ้า
เพคะเจ้าพี่
แต่ก่อนที่พี่จะไป สิ่งของที่พี่จะให้เจ้าเก็บเอาไว้ นั่นก็คือผ้าทรงพระพักตร์ผืนนี้
อะไรกันเพคะ
น้องหญิงจงเก็บรักษามันไว้ เพื่อเป็นสัญญารักของเราทั้งสองคน
สวยจังเลยเพคะเจ้าพี่
พี่น่ะพกผ้าทรงพระพักตร์ผืนนี้ติดตัวพี่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่ามันจะยับเยินยุ่ยยี่ไปบ้าง แต่มันก็มีค่า เก็บไว้ให้ดีนะจ๊ะราชนี
ขอพระทัยเพคะ
จำไว้ ไม่เกินยามสอง พี่จะมาหาเจ้า เจ้าต้องรอพี่นะ
แค่ยามสองเท่านั้น
พี่จะรีบไปแล้วพี่จะรีบกลับมา
ผมฉันจะรอเจ้าพี่เพคะ
เปิดหน้าต่างรอพี่ไว้นะราชนี
เพคะเจ้าพี่
พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีนะเพคะ ที่ยามสองนะ
ยามสอง
รีบกลับมานะ